ขณะขับรถมาจะรู้ได้อย่างไรว่าเครื่องยนต์มีความร้อนสูง มีไฟเตือนสีแดงขึ้นมาบริเวณหน้าปัดขณะขับรถ อุณหภูมิของระบบปรับอากาศลดลง วิธีปฏิบัติเบื้องต้นให้มองซ้ายและมองขวาอย่างปลอดภัยและเลี้ยวซ้ายเข้าจอดโดยทันที จอดรถให้ปลอดภัย เปิดไฟฉุกเฉินทิ้งไว้ พร้อมดับเครื่องยนต์และเปิดฝากระโปรง เปิดฝากระโปรงด้วยความระมัดระวัง ข้อควรระวัง ห้ามเปิดฝาหม้อน้ำขณะเครื่องยนต์มีความร้อนสูง เพราะน้ำยาหล่อเย็นที่มีความร้อนสูงอาจจะพุ่งมาโดนตัวเราได้ วิธีที่ถูกต้องเมื่อดับเครื่องยนต์ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ให้ทำการเติมน้ำบริเวณถังพักน้ำให้เต็ม โดยใช้น้ำดื่มหรือน้ำที่สะอาด ปิดฝาถังพักน้ำและทิ้งรถไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
Twenty minutes later.
หลังจากจอดรถทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้ว เมื่อตรวจสอบอุณหภูมิแล้วว่า เครื่องยนต์อุณหภูมิลดลง ให้หาผ้าเช็ดรถหรือผ้าที่มีอยู่ในรถทำการคลุมบริเวณฝาหม้อน้ำนะครับ แล้วหลังจากนั้นทำการบิดออกนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาแรงดันที่หลงเหลืออยู่ทำให้เกิดอันตราย เติมน้ำให้เต็มระบบ แล้วหลังจากนั้นให้ปิดฝาหม้อน้ำให้แน่น สตาร์ทเครื่องยนต์เปิดระบบปรับอากาศ แล้วเดินไปตรวจสอบการทำงานของพัดลมหม้อน้ำเมื่อตรวจสอบพบว่าพัดลมหม้อน้ำทำงานปกติ ให้ทำการปิดฝากระโปรงและนำรถเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการใกล้บ้านท่านตรวจสอบบริเวณหน้าปัดเรือนไมล์พบว่าไฟเตือนอุณหภูมิความร้อนหายไป ในกรณีที่ยังมีไฟเตือนอยู่ แนะนำโทรเรียกศูนย์บริการที่อยู่ใกล้ที่สุด สงกรานต์นี้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางด้วยความปรารถนาดีจาก Toyota Tapi